สวัสดีครับ ผมชื่อ วันนี้ผมก็จะมาทำรถ chopper จากกระป๋องโลหะครับ
รถ chopper
วัสดุก็มีดังนี้นะครับ
มีกระป๋องโลหะ
ป๋องโลหะแล้วก็ลวดนะครับ
ลวด แล้วก็
แล้วก็หลอดพลาสติกครับ
ไม้ กาวร้อน
ครับ
วิธีทำมีดังนี้ครับ
ทำก็มีดังนี้นะครับ เอาตัดฝากระป๋องโลหะมา มือเหลือจาก กระป๋องโลหะนะครับ พับแบนๆเพื่อตกแต่งให้มันสวยงามนะครับ แล้วก็เอาหลอดพลาสติก มาติดนะครับ ตัดจะเอากี่อันก็ได้นะครับ เสร็จจากนั้นเราก็ ทำขาตั้งนะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ 1. ไม้ไอติม 2. กาว วิธีทำนะคะ เอาไม้ไอติมติดกาวแล้วซ้อนกันนะคะ เป็นชั้นๆด้วยนะคะ ประโยชน์ ช่วยลดค่าใช้จ่าย มีความคิดสร้างสรรค์ ประหยัดเงิน
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงณัฐกิจตามณีโชติสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงณัฐวดีเพาะขุนทศวันนี้มีเสื้อผ้าแฟชั่นมาทำจากถุงนมนะคะ วัสดุมีดังนี้ค่ะ ถุงนม กาวร้อน ปากกาค่ะ ส่วนวิธีเราก็ตัดให้เป็นทรงสวยๆแบบนี้นะคะ ส่วนปลายแบบนี้นะคะ เราก็จะตัดจากปลายถุงนมค่ะ แล้วเราก็จะเอากาวร้อน มาติดให้มันเป็นสวยงามแบบนี้นะคะ ประโยชน์ของมันนะคะ 1. ช่วยลดขยะได้ค่ะ 2. ช่วยลดค่าใช้จ่ายการซื้อ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ประโยชน์ของงานชิ้นนี้คือ 1. ช่วยลดปริมาณขยะ 2. ช่วยรู้จักการออมเงิน